สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนกลุ่ม จะมาอ่านบทความเรื่องสายลมแห่งการให้อภัย และก้อนหินแห่งความทรงจำ มีคนสองคนเป็นเพื่อนรักกันมาก ร่วมเดินทางไปในทะเลทราย ระหว่างทางเกิดมีปากมีเสียงกันรุนแรงทะเลาะกัน เพื่อนคนหนึ่งระงับอารมณ์ไม่อยู่ ตบหน้าอีกฝ่าย เพื่อนที่ถูกทำร้ายเจ็บปวด แต่ไม่เอ่ยวาจา กลับเขียนข้อความลงพื้นทรายว่า วันนี้ฉันถูกเพื่อนรักตบหน้า พวกเขายังเดินทางต่อไปจนกระทั่งถึงแหล่งน้ำ พวกเขาก็อาบน้ำ เพื่อนคนหนึ่งที่เคยถูกตบหน้าได้พลัดตกแหล่งน้ำ จมน้ำ เพื่อนอีกคนหนึ่งไม่รอช้า รีบลงไปช่วยทันที คนรอดตายยังคงไม่เอ่ยวาจา กลับสลักข้อความลงบนหินก้อนใหญ่ วันนี้เพื่อนรักช่วยชีวิตฉันไว้ อีกคนนึงไม่เข้าใจเลยถามว่า เมื่อเธอถูกฉันตบหน้า เธอเขียนเรื่องราวลงพื้นทราย แล้วเรื่องที่ฉันได้ช่วยเธอจากการจมน้ำ ทำไมจึงต้องสลักบนก้อนหิน อีกคนยิ้มพราวกล่าวตอบ เมื่อถูกคนที่รักทำร้าย เราควรเขียนไว้บนพื้นทราย ซึ่งสายลมแห่งการให้อภัย จะทำหน้าที่พัดผ่านลบล้างไม่เหลือ แต่เมื่อมีสิ่งที่ดีมากมายเกิดขึ้น เราควรสลักไว้บนก้อนหินแห่งความทรงจำในหัวใจ ซึ่งต่อให้มีสายลมพัดแรงเพียงใด ก็มิอาจลบล้างทำลาย